เตหิโกอา
คาริโกเอหิปัสสิโก โอปะนะหิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหเต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาติตัง
จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลังเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อานุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ บาหุงสหสมปินิมิตสาหุทันตัง
ทีเม
ขลังอุจิตโกรัตเสนมารัง ตานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโต
ตานเตสตา
ภวันตุเตชยมังคลัง
มาราติ
ติเรปะปะริโยติตสาปาติ
โอลัม
ปนา วะกามาภวตาตยาคัง
หา
เตสุนันตเวทินาจิตวามุนินโต
ตานเตสตา
ภวันตุเตชยมังคลัง
นาราคิเวล
คัจวาอริมาสโภคัง
ดาวาติ
จักขมวานิวะสุราลุนันตัง
เมตตา
สุเสวเวทินาจิตวามุนินโต
ตานเตสตา
ภวันตุเตชยมังคลัง
โอเกตา
นาสมาธินาสสุราลุนันตัง
ภาวันติโยจะ
จนะปังมุริมาลวันตัง
เอเตติ
ทังปัตตมโนจิตวามุนินโต
ตานเตสตา
ภวันตุเตชยมังคลัง
อาตวานะอาภา
มุตตรังวิวาปิยา
เกณญาณ
โตสมนังสมกายมาเต
สันเตนะโส
โส
ววินาจิตวา
วิธินาจิตวามุนินโท
มุนินโต ตันเตสสะ
ตัสสะ
ภวตุเต
ภวตุเตชยมังคลัง
ชยมังคลังคัง สาจังวิหายปฏิสัพพะ
วิหายมติสัจภวาทเก
วะเก ตุ
ตุง
วาตาพิโล
ปิโลปิตมนังอติอันตภูตัง
จิตมนังอภิอันท ภูตัง ปัญญาปเรนะลติโต
ป ริปจริโต
จิตวา
จิตวามุนินโท
มุนินโต ตันเตสสะ
ตัสสะภวตุเต
ภวตุเตชยมังคลังคัง
ชยมังคลัง
นันโดปนังพระพุทธตัง
พระพุทธกังวิพุทังมเห
วิพุทังมเหเท
สิง
บนเตนะเท
นาเท
ระพุทธเก
ระพุทธเกนะนามาปยันโต
นะมะมาลยันโต เอโตปะเรสวิตินาจิตวามุนินโต
ปเรสวิธินาจิตวามุนินโท
ตันเตสสะ
ตัสสะภวตุเตชยมังคลัง
ภวตุเต ชยมังคลังคัง โลหะหะเกปะพุทธเก
ทิพุทธเกนะตุตาสมาทัง
นะจุธามราชา ปามังวิสุทธิปุริเนติปตาพิธา
วิโส สุวิเนติปกาภิตา
ยานา กะเรนวิธินาจิตวา
ตินาจิตวามุนินโท
มุนินโต ตันเตสสะภวตุเต
ภวตุเตชยมังคลัง
ชยมังคลังคัง เอตาปิโก
ช
ชยมังคลา
ยมังคลาตสา
สสะ โย วาจโน
จโน
ตินาติเต
ตินาติเตสารเตมตันเย
สารเต มะตันเต เงตวานะเท
นะเนกวิวินานิจุปัตตวานิ
กวิธิปา นิจุปัตตวา โม
โมขังสุขังอธิกม
ขังสุขังอภิกเมยยะโร
ยนโรสปัญโย
สปัญโย
มหาการุณิโกนา
นาโห
หิตายาสาป
ทิตายสาปปารินัง
ปา นินัง
โบเรตปาบารมิสัมมา
ปารมีสัมมาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง
โต สัมโบ ธิมุตตมัง เอเตนะสา
เนสาจวาเท
จวะเทนะโห
นะ ตุเตชยมังคลัง
ตุเต ชยมังคลัง ทายันโตโพธิยามุเรสาก
เรสาก
ยานังนันทิวาคโน
ยานัง อโน
เอ
เอวังส
วังสวังวิชโย
วังวิชโย
โห
โห
หิทายาสุชยมังคะเร
หิชยาสุชยมัง เร
อา
อา
ปาราชิตบังลังเก
ปาราชิตบังลังเก
เต
ติเสป
เต อาทาวิโภคะเร
ทาวิโภ คาเร
อาภิเส
เส
เก
เกสา
สา ปพุทธานัง
ป พุทธานัง
อาคาปโตปโมทะเต
อาคาปโตปโมทะเต
สุนัข
สุนัข
ตังสุมังคาลังสุปาปาตังสุขิตัง
ตังสุมังคลัง
สุขาโนสุโมโตจา
สุขาโนสุโมโตจาสุริทังธรรมจาริสุ
สุริทังธรรมจาริสุ ปาตากินังกายกรรมัง
ปาตากินังกายกัมมัง
วาจากรรมังปตากินัง
วาจากัมมังปาตากินัง
ปาตากินังม
มโนกัมมังปานิทิเตปทักขิณา
โนกรรมังปาริทิเตป ปาทัก
ขิณานิกัตตวานรพันตเต ปา
ปา
ทักขิเน
ฮัลโหล ครับเรียนเชิญกับญาติธรรมท่านใด ยังไม่ได้ใส่บาตรหรือตักบาตรเรียนเชิญนะครับขณะนี้พิธี ใส่บาตรและตักบาตรก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับโอ้ย อ่าเรียนเชิญ อ่า เออ ครับเรียนเชิญนะครับขณะนี้ พิธีใส่บาตรและตักบาตรก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับอ่าเรียนเชิญนะครับ ครับขณะนี้ท่านใดที่อยู่ข้างหลังที่ยังไม่ได้ใส่บาตรก็ขอเรียนเชิญนะครับขณะนี้พิธีใส่บาตรและตักบาตรก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ครับเรียนเชิญนะครับท่านใด ที่ยังไม่ได้ใส่บาตรหรือตักบาตรก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านที่อยู่ข้างหลังนะครับ ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จเรียนเชิญนะครับ เชิญนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่บาตรหรือใส่บาตรเขายังทันอยู่ครับเชิญครับ เชิญครับ ท่านที่อยู่ข้างหลังที่ยังไม่ได้ใส่บาตรเชิญครับ อ่าตอนนี้ใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับหมดแล้ว อ่าทีนี้การช่วยกัน ปิดฝาบาตรและยกบาตร มาวางไว้ตรงหน้าพระคุณเจ้า จากนั้นก็จะได้กล่าวคำถวาย ภัตตาหารพร้อมด้วยจตุปัจจัย และเครื่องไทยธรรมที่พ่อแม่พี่น้องได้นำมาวันนี้นะครับ ได้เชิญนะครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็ช่วยกันยกบาตรเข้ามานะครับ